ลองคิดดูนะครับว่าถ้ามีบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งเนี่ยเคยหลอกลวงนักลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์นะครับและสุดท้ายก็ถูกจับได้ว่าเป็นสตาร์ทอัพลวงโลกนะครับ ผมว่าทุกคนก็คงรู้จักชื่อของ Theranos กันอยู่แล้วนะครับ เจ้าของอย่าง Elizabeth Holmes ตอนนี้ก็ติดคุกอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดนะครับในขณะที่ Holmes ยังอยู่ในคุกในตอนนี้นะครับ คู่ชีวิตของเธออย่าง Billy Evans กำลังเริ่มบริษัทใหม่ที่ทำสิ่งเดียวกันกับ Theranos เลยก็ว่าได้นะครับ และ Holmes เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกจากในคุกกับนิตยสาร People ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเธอกล่าวว่าไม่มีวันใดเลยนะครับที่เธอหยุดทำงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์จากเบื้องหลังกรงเหล็กในคุก เธอยังคงมุ่งมั่นกับความฝันในการทำให้โซลูชันการดูแลสุขภาพ ที่ราคาไม่แพงเนี่ยมันพร้อมใช้งานสำหรับทุกคน โอ้โห เรื่องนี้มันฟังดูคุ้นๆมากใช่ไหมครับ วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของสตาร์ทอัพใหม่ แม้เธอจะอยู่ในคุก แต่เธอก็ยังมีความฝันที่จะทำสิ่งใหม่ แล้วนักลงทุนจะเชื่อเธออีกหรือไม่นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับเรื่องราวของ Elizabeth Holmes กับความฝันครั้งใหม่ของเธอแม้เธอจะอยู่ในคุกโอ้โหมันเป็นเรื่องราวที่ถือว่าสั่นสะเทือนวงการ Silicon Valley อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เธออยู่ในคุกที่รัฐเท็กซัสแต่คู่ชีวิตของเธอนะครับ Billy Evans กำลังระดมทุนหลายล้านดอลลาร์สำหรับสตาร์ทอัพ เอ ไอ ที่มีชื่อว่า Haemanthus แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทคโนโลยีที่ Holmes เคยโกหกในอดีต ตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้แล้วนะครับ ด้วยพลังของ เทคโนโลยี เอ ไอ และวิทยาศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า Raman spectroscopy แต่ผมว่ามันมีคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าใครจะเชื่อใจครอบครัว Holmes อีกครั้งนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ถ้าครั้งนี้เทคโนโลยีมันใช้งานได้จริง มันจะเปลี่ยนโลกได้หรือไม่ มันคือ Theranos สองจุดศูนย์ เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เองเนี่ย Elizabeth Holmes อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เธอกำลังติดคุกอยู่ที่รัฐเท็กซัส โดยได้รับโทษจำคุก สิบเอ็ด ปี สาม เดือน แต่เนื่องจากความประพฤติที่ดีนะครับ เธอจะได้รับการปล่อยตัวเร็วกว่ากำหนด ซึ่งคาดว่าจะถูกปล่อยตัวในเดือนสิงหาคมปี สองพันสามสิบสอง ในคุกเองเนี่ย Holmes ก็ตื่นเวลา ห้าโมงเช้าในทุกๆวันนะครับ ออกกำลังกาย สี่สิบ นาที แล้วไปทำงานได้เงินเดือนชั่วโมงละ สามสิบเอ็ด เซนต์ ช่วยผู้หญิงคนอื่นๆ ที่กำลังจะได้รับการปล่อยตัว ช่วยเขียนรีซูเม่ให้กับพวกเขานะครับ และเตรียมตัวยื่นขอสวัสดิการของรัฐ รวมถึงเธอยังทำงานเป็น law clerk และสอนภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเธอได้พบกับลูกๆสองคน วิลเลียมในวัย สาม ขวบ และอินวิกตาในวัย สอง ขวบ สัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง พร้อมกับ Billy Evans คู่ชีวิตของเธอ กิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ย โอ้โห น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเธอยังทำงานวิจัย และพยายามหาลู่ทางใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เธอกำลังเขียนสิทธิบัตรใหม่ๆจากในคุกนะครับ และในขณะที่ Holmes กำลังอยู่ในคุก คู่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับ Billy Evans ทายาทโรงแรมแคลิฟอร์เนียวัย สามสิบสาม ปีกำลังระดมทุนสำหรับบริษัท Haemanthus ซึ่งเป็น เอ ไอ Startup ที่ต้องการสร้างเครื่องตรวจโรคด้วยของเหลวในร่างกายนะครับ ตามเอกสารการตลาดที่ The New York Times ตรวจสอบ อุปกรณ์ของ Haemanthus จะใช้เลเซอร์สแกนเลือด น้ำลายหรือปัสสาวะ และวิเคราะห์ตัวอย่างในระดับโมเลกุลในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ โดยใช้โมเดล Deep Learning ตรวจหามะเร็งและปัญหาสุขภาพอื่นๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือบริษัทจะเริ่มต้นด้วยการตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็จะไปทดลองกับมนุษย์ในภายหลัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่ค่อนข้างฉลาด เพราะธุรกิจการตรวจมะเร็งสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ย โอ้โห มันเป็นตลาดมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ แถมมันยังมีกฎระเบียบที่น้อยกว่า ตอนนี้บริษัทมีพนักงานประมาณ สิบ คน และระดมทุนไปแล้วมากกว่า สิบแปด ล้านดอลลาร์ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเพื่อนและครอบครัวของอีแวนเองนะครับ ซึ่งเมื่อข่าว Haemanthus ออกมาเนี่ย ปฏิกิริยาจากคนในวงการมันมีทั้งตกใจ มีทั้งความโกรธ มีทั้งความสงสัยนะครับ แม้จะถูกปฏิเสธจากบริษัท Venture Capital หลายแห่ง เพราะว่าเข็ดกับ Theranos มาแล้ว แต่ตัวของ Evans เองเนี่ยก็ยังสามารถระดมทุนได้หลายล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะจาก connection ส่วนตัวของเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดที่เป็นเรื่องราวน่าสนใจจริงๆ ก็คือเทคโนโลยีที่ Haemanthus ใช้ที่เรียกว่า Raman spectroscopy ร่วมกับ เอ ไอ นะครับ Raman spectroscopy เป็นเทคนิคที่ใช้ในเคมีมาเกือบศตวรรษแล้วนะครับ หลักการคือการส่องแสงเลเซอร์ไปที่โมเลกุล และเมื่อพิจารณาจากวิธีที่โมเลกุลมันสั่นเนี่ย ก็จะสามารถบอกได้ว่าโมเลกุลนั้นคืออะไรนะครับ การวิจัยล่าสุดเนี่ยแสดงให้เห็นว่า Raman spectroscopy ทำงานร่วมกับ เอ ไอ สามารถตรวจหามะเร็งและโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยในเมืองปักกิ่งใช้เทคโนโลยี Raman spectroscopy และ เอ ไอ เพื่อปรับปรุงกระบวนการจำแนกทางพยาธิวิทยา โดยทดสอบกับข้อมูล ห้า ชุด รวมถึงมะเร็งเยื่อบุมดลูก มะเร็งตับ แบคทีเรีย เซลล์เมลาโนมา และผิวหนังของผู้ป่วยเบาหวาน การศึกษาในวารสาร Scientific Report ก็แสดงให้เห็นนะครับว่า Raman spectroscopy ร่วมกับ Neural Networks สามารถวินิจฉัยมะเร็งเต้านมได้ด้วยความแม่นยำ เก้าสิบสามจุดสอง ถึง เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และความไวในการตรวจหาสูงถึง แปดสิบเก้าจุดแปด ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการศึกษาล่าสุดใน Scientific Report ทดสอบ Raman spectroscopy ร่วมกับ Machine Learning ในการวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหารแบบ Real Time ระหว่างการส่องกล้อง ซึ่งในผู้ป่วย สิบเก้า คนเนี่ยผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าเนื้อเยื่อมะเร็งและเนื้อเยื่อปกติมีรูปแบบสเปกตรัมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน การศึกษาในจีนเนี่ยแสดงผลลัพธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยมีความแม่นยำ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการตรวจหาเซลล์เมลาโนมาและ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการติดเชื้อแบคทีเรีย Raman spectroscopy สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี ในระยะเริ่มแรกของการกลายเป็นมะเร็ง ก็ต้องบอกว่าบริษัทสตาร์ทอัพใหม่ของ Holmes และคู่ชีวิตของเธอ มันมีสิ่งที่แตกต่างจาก Theranos หลายข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ เทคโนโลยี Raman spectroscopy เป็นวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว ไม่ใช่เทคโนโลยีที่เป็นเรื่องเพ้อฝันอย่างที่ Holmes เคยอ้างนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือการใช้ เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบห้า มันมีความก้าวหน้ามากกว่าในสมัยของ Theranos อย่างมหาศาล ข้อที่ สาม ก็คือพวกเขาเริ่มต้นด้วยตลาดสัตว์เลี้ยงก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงต่ำกว่า และมีกฎระเบียบควบคุมที่มันน้อยกว่า ตอนนี้ตัวของ Holmes เองเนี่ยก็ถูกห้ามจาก เอส อี ซี ไม่ให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ หรือกรรมการของบริษัทมหาชนเป็นเวลา สิบ ปี แต่สามารถช่วยบริหารบริษัทเอกชนได้ ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในตลาดนี้มันกำลังเข้มข้นมากๆนะครับ บริษัทอื่นๆอย่าง Sight Diagnostics จากอิสราเอลก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความคล้ายคลึงกัน รวมถึงนักวิจัยจาก University of Colorado ก็ประกาศผลการวิจัยใหม่ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ โลกของเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เนี่ยมันกำลังผลักดันเรื่องราวต่างๆ ที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องต้มตุ๋นหลอกลวงนะครับ แต่เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมันก็ช่วยให้ความฝันหลายๆอย่างของคนหลายๆคนมันเป็นจริงขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวที่น่าสนใจมากๆของ Elizabeth Holmes ว่าคู่ชีวิตของเธอจะทำให้เธอสามารถกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ แล้วก็ เหมือนมันเป็นการมาล้างความผิดเดิมที่เธอเคยหลอกลวงกับวงการไว้มากมายนะครับ ทั้งวงการเงินทุนวงการ healthcare ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นกระแสรุนแรงมากๆนะครับ หลอกได้แม้กระทั่งระดับประธานาธิบดี คนระดับสูงคนมีความรู้แทบจะทั้งสิ้นนะครับ แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณในการเป็นนักสู้นักธุรกิจของเธอ มันก็ยังคงอยู่ในทุกวันนี้นะครับ เธอยังคงมุ่งมั่นกับความฝันในการทำให้โซลูชันการดูแลสุขภาพที่ราคาไม่แพง มันพร้อมใช้สำหรับทุกคนนะครับ แน่นอนว่าเมื่อเธอได้รับการปล่อยตัวในปี สองพันสามสิบสอง เนี่ย เธอก็วางแผนที่จะกลับเข้าสู่วงการไบโอเทคอีกครั้ง เรื่องราวของ Haemanthus มันก็สอนเราให้เห็นว่าโลกแห่งนวัตกรรม บางครั้งเส้นแบ่งระหว่างอัจฉริยะกับการต้มตุ๋น บางครั้งเนี่ยมันก็บางเฉียบมากๆนะครับ ความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าครั้งนี้วิทยาศาสตร์มันอาจจะพอรองรับความฝันของ Holmes ได้แล้วนะครับ แต่คำถามก็คือเราจะเชื่อใจเธอได้อีกครั้งหรือไม่ สำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องดูกันนะครับว่า Haemanthus จะพิสูจน์ตัวเองได้อย่างไร และเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่านี่คือ Theranos สองจุดศูนย์ หรือจะกลายเป็นนวัตกรรมที่โลกรอคอยอย่างแท้จริงนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Elizabeth Holmes กับสตาร์ทอัพใหม่ของเธอใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Stat News TechCrunch People Fortune และ Coldfusion สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ